กระทิงแดงสปิริตอาสาทำดี สวัสดีครับนะครับเจอกับเฟียสอีกแล้วนะครับทัชนนท์จารุพัชนีครับเจอกับเฟียสเฟียสต้องเอาเรื่องดีๆมาฝากกันตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคลองโยงนะครับจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับวันนี้เรามีโครงการดีๆอย่างกระทิงแดงสปิริตพร้อมกับอาสาสมัครตั้ง 80 คนนะครับ ข้าวอินทรีย์วิถีคนไทยครับและนี่คือเรื่องราวที่เราจะไปเจาะในวันนี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับพี่สมคิดรุจิปกรณ์กันแล้วนะครับ สวัสดีพี่สมคิดครับ
สวัสดีครับ
อยากทราบที่มาที่ไปของทางโครงการด้วยครับผม
นโยบายของท่านผู้บริหารนะครับ
ครับ
ท่านมีแนวคิดที่อยากจะทำช่วยเหลือสังคม เรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร
ที่อาสาสมัครของทางกระทิงแดงสปิริตเข้ามาทำเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้างครับ
มาเรียนรู้กับชุมชนในเรื่องของข้าวอินทรีย์ทำยังไงให้เกษตรกรรมปราศจากสารเคมี
ครับ นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แนวคิดของโครงการอาหารปลอดภัยมีที่มาที่ไปยังไงแล้ว
เราเริ่มต้นจากตัวเราเองปลอดภัย และเราก็นึกถึงผู้บริโภค แทนที่ว่าเดิมเนี่ยเราใช้ปุ๋ยเคมีใส่ลงไป
ครับ
เราก็หันมาใช้ชีวภาพ เริ่มต้นตั้งแต่บำรุงดินก่อนที่เราจะลงมือปลูกเลย
พี่สมคิดครับตอนนี้เรามาถึงพื้นที่แล้วครับที่อาสาสมัครของกระทิงแดงสปิริตกำลังทำงานกันอย่างขันแข็งเลยนะฮะวันนี้ได้ลงมือเองได้โยนข้าวด้วยตัวเองรู้สึกยังไงบ้าง
เราลงแรงไปเนี่ยเราไม่ได้หวังอะไรกลับมา เราขอได้แค่ว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ใช้แรงกายแล้วก็แรงใจของเราเนี่ยในการช่วยเหลือสังคมเล็กๆน้อยๆ
ขอบคุณนะครับแหมเราก็จะได้ทานข้าวที่อร่อยอร่อยแล้วก็ปลอดภัยกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่สมคิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โครงการข้าวอินทรีย์วิถีคนไทยขอฝากทุกท่านนะครับ ช่วยเป็นแรงสนับสนุนเกษตรกรที่ปลูกข้าวอินทรีย์ เกษตรกรเหล่านั้นไม่ได้หวังร่ำรวย เขาเพียงแต่อยากให้คนไทยมีอาหารการกินที่ดีขึ้น
กระทิงแดงสปิริตเราจะไปช่วยสังคมกันที่ไหนต่อนะครับต้องติดตามดูนะครับเจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยกระทิงแดงสปิริตโดยบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด